มีคนถามบอกว่าตั้งแต่ยายจ๋าทำคลิปเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับเมียกับลูก มีคนไม่ชอบเยอะแยะ มีคนบอกให้หยุด แล้วเลิกติดตามนะ เออ คือโบหยุดว่าซันโอ้ยโบมักโบซอฟกระพานกันไปล่ะเนาะเราจุดตรงนี้นำเสนอและหนึ่งสิ่งสำคัญยายจ๋าก็ติดตามเขาเพราะรักเขาแล้วก็พฤติกรรมของเขาด้วยนะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นคำพูดสัจจะการกระทำวิดีโอของเขาที่ย้อนหลัง นั่งมาพูดตรงนี้ก็ภูมิใจไม่รู้สิมันก็คนเราน่ะนะมุมไม่ชอบจะทำยังไงก็ให้ก็ชอบไม่ได้มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ยายจ๋ายังคิดว่าพูดตรงนี้มันระหว่างกลางเนาะไม่ถึงกับจะเกลียดใครแม่ฉันจะแม่ยายจ๋าก็ไม่เกลียดนะคะเออขอเพียงแค่แค่เพียงต้องบอกว่าแค่เพียงเสียความรู้สึกแต่มันก็เป็นชีวิตของเขาที่ผ่านพ้นไปแต่ทีเนี้ยเรื่องมันขุดคุ้ยขึ้นมาจากแม่ๆที่หลังบ้านนะคะอ่าคำว่า อ่าเรื่องที่เรื่องทางทำไมต้องพูดในเมื่อยกให้ลูกก็ยกไปเลยสิเอาเอาจริงๆอันนี้เราต้องวัดความเป็นจริงว่าระหว่างกลางตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเขาต้องพินิจพิจารณาแล้วคำว่ารีบเร่งให้เขายกให้ยังไงก็เป็นของลูกนะจะรีบไปไหนล่ะเด็กยังไม่พ้นนิติภาวะ คนเราอะความไว้ใจมีไม่ได้มันไม่มีแล้วมันไม่เหลือแล้วใครเขาจะไว้ใจล่ะอืมสิทธิครอบครองมันมันมันเป็นไปอีกหลายอย่างเชิงลึกนะคะบ่ใช่ว่าเอาแต่ได้เอาแต่ดีจิกแต่มุมคนเที่ยงทั้งที่ไม่ผิดนะคะเออว่าเขาพูดไม่หยุดนะคะถ้าไม่มีมาแควะไม่มีมาแงะเออแม้กระทั่งแม่แม่ เอฟ ซี ที่คิดว่ารักเขาหยิบยกขึ้นมาตีให้เขาจนความรู้สึกว้าวุ่นไปเนี่ยอ่ะย้อนพินิจพิจารณาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ไหมย้อนดูหน่อยนะสำหรับแบมแบมหรือ เอฟ ซี แม่แม่หลายๆท่านดึงวิดีโอเก่าขึ้นมาให้น่ะบอกเลยนะอยากจะเห็นมาตลอด ถึงได้ชื่นชมไงการกระทำการรอบคอบการมีสติ ทำเพื่อไม่ให้ใคร อ่าเหยียบย่ำเขาได้อืมเขาเหมือนกับกู้ศักดิ์ศรีตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เขาบอกว่ามาแต่ตัวแต่อย่าลืมพลังเงินจากโลกออนไลน์นะมันก็เป็นวิดีโอของแม่ที่ขึ้นมาพูดว่าช่วงไหนไม่มีงานเออก็ยังได้อาศัยผัวเห็นบัวละเออพินิจพิจารณาเด้คำพูดเขาถ้าอาศัยไม่ได้เขาคงไม่เอามาตั้งแต่แรกแต่ทีเนี้ยชีวิตมันผ่านพ้นมาจนถึงทุกวันนี้โอเคนะมันก็มีการผิดพลาดเกิดขึ้นยายจ๋ายังเชื่อนะถามว่าเขาเสียดายไหมมันก็คงเสียดายไม่คิดว่าเด็กหรือว่าผู้ชายคนนี้จะกล้าตัดสินใจละทิ้งในสิ่งที่ตัวเองทำไว้มากมายถูกไหมแต่เขาละทิ้งอืมเขาบอกแล้วว่าอย่าให้พูดถ้าพูดมันมีอีกเยอะสุดท้ายขุดขึ้นมาเป็นไงอ่ะอืมนะ เออมันไม่มีใครหรอกวางแผนที่จะเลิกลากันในวันข้างหน้านะยามรักกันแต่พอมาถึงตรงนี้อ่าในสิ่งที่เขาทำคือหนึ่ง มุมมองที่ผู้ชายคนนี้ละเอียดมากสองศักดิ์ศรีของเด็กคนหนึ่งอ่าที่เข้ากลายเป็นเข้ามาควบคุม ตามอ่าด้วยความรักด้วยเนาะเออสื่อสารและก็ อ่า เป็นหลักค้ำประกันให้เขาว่าเขาสร้างได้ ให้กับเมียได้ด้วยความภูมิใจชีวิตเขาต่อยอดด้วยยูทูบเบอร์จริงด้วยออนไลน์ด้วยความรักจนเขาใหญ่โตจนถึงทุกวันนี้ลองดูสิทีนี้พิจารณาเงินเดือนเขานะแม่ยังออกมารับหรือพูดเองเลยว่าระดับยูทูบเบอร์และเพจของเขาได้เงินสักเท่าไหร่อืมเขามีงานตลอดคอนเทนต์ของเขานะฮะฟังขนาดนี้ก็ยังบ่จางแซะยังมาเว้าอยู่ว่าเว้าทำไมเว้าทำไมเออค่อยก็เว้าคือเก่าขนาดนะบ่มากระพานนะคะบ่ว่ากันเอาที่สบายใจเด้อสำหรับยายจ๋าสบายใจแบบนี้เลยเอาตรงๆ <laughs> ขอบอกรักและภูมิใจอืมยิ่งย้อนมองดูซ้ำเมื่อไหร่ก็ยิ้มตามกับคำพูดบอกว่าเป็นผู้ชายพูดมากพูดมากแต่เขาทำตามคำพูดดีกว่าที่ยิ้มเย้ยพูดดีเข้าแต่ตัว แต่คำพูดตัวเองไม่เคยเอามาปฏิบัติ แบบเนี้ยเอออ่ะ ว่าใด คนมาคนเว้ามากแต่ทำตามคำพูดเจ้าของจ้า